มา มาจ้า มื้อนี้แดดดีคักดีแน่ แดดเบิดมื้อเบิดเว็น เห็นแดดแล้วสิพาไปตากเนื้อ เฮ็ดเนื้อแดดเดียว คือสิแดดเดียวอีหลี แห้งคักอีหลี เพราะว่ามันแดดฮ้ายแดดเฮือน สิพาเบิ่งแดด แดดพะโล้พะงาน แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปตากเนื้อบัดนี้ มันเป็นแดด แดดจัดคักหลายก็ขึ้นจากตากเนื้อ มาเบิ่งต้นไม้ซะก่อน นี่สวนหย่อมกำลังงาม หมาบักโจก็มาขวดบัดนี้พี่น้องเอ้ย นายชื่อว่าโอกำลังงามพุ้น งามขึ้นบ่ได้ก็มาขวด ก็เลยเป็นแนวนี้ บ่งามจักเทื่อ ขวดขึ้นฮอดเหลือแต่เดิ่นขี้ดินพี้ พุ้น ต้นดอกไม้ที่เพิ่นเอามาเป็นของขวัญขึ้นบ้านกำลังงามจ้ะ กำลังสวยงาม เบิ่ง เบิ่งแดดบัดนี้ แดด แดดคักบ่ แดดฮ้ายแดดขาด ตากเนื้อนี่ โอ้ย แดดเดียวทอดกรอบแซ่บเป็นตาหน่ายแล้วนี่ มา พามาตากเนื้อ ห้อยไว้แล้ว แล้วตากเนื้อ ห้อยไว้ ห้อยไว้แล้ว เห็นแดดก็เลยคิดว่า ตากเนื้อกันนะ มาบัด ผู้ใดอยากกินเนื้อแดดเดียวมาเด้อ มื้ออื่น มื้อนี้ได้แดดหนึ่ง โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องฮาวเสียงยาว ฟ้าฮ้องสั่ง ถ้าแม่นสิเป็นหยังยัง พี่อย่าลืมพี่น้องผู้ลำลอง แม่นส่งมาลำลอง โอ้ย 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 เอ้ย น้อง เมื่อนี้พ่อแม่คำท่านสร้างกฐินเททานทอด ขอขอดเงินและแก้ว พอใจแล้วกะจั่งทาน ท่านทำนี้ตามวางฤดูกาล ผลผลาของทานสิมากมายหลายล้น องค์พระทศพลสี่ โอ้ย มีนิทานไขอ่าน แต่ครั้งติณบาลบุรุษ เกิดเป็นคนทุกข์ให้บ่มีผ้าไว้ห่อกาย ในครั้งนั้นได้ไปเป็นลูกจ้างของท่านเศรษฐี เป็นผู้รักษาสวนอยู่ป่าดงพงกว้าง เดือน 11 12 ตั้งพอดีเอ้ย เขตถิ่น ท่านมหาเศรษฐี ได้ทำบุญกฐินจึงได้บอกพี่น้อง มาร่วมว่าร่วมทาน ในคราวนั้นท้าวท่านติณบาล คิดอยากโมทนาทาน ร่วมบุญกฐินเจ้าติณบาล แต่หากจนใจข้าบ่มีเงินค้างไทย มีแต่ผ้ากอมกอมพอได้ว่าห่อกาย อยากทานหลายเหลือล้น แต่จนใจของท่าน สิแก้ผ้าออกทาน คิดอยากอายพี่น้อง สิทานพื้นแม่นเก่าควร จึงไปเก็บเอาใบไม้มาห่อบังกาย ได้แก้ผ้าออกขายร่วมบุญเศรษฐีเจ้าติณบาล เลยเอาเงินไปเข้ากุศลทานกันนำเพิ่น เศรษฐีเลยว่า อันว่าเงินและแก้ว โอ้ พอแล้วบ่รับทาน อันหนึ่งนั้น อันหนึ่งนั้นขาดอยู่เข้ามาหยิบ ตินดาบาลจึงไปหยิบเอาเงิน มาทอดเททานร่วม อธิษฐานไปแล้ว โมทนานำทาน พอแต่ทานทอดแล้ว สวรรค์ฟ้า สั่นสะเทือน สั่นสะเทือนเด้อ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย น้อ เอ้ย น้อ อันนี้เป็นเนื้องัวจ้ะ อันนี้เนื้อหมู แล้วแม่เอ๋ย จนสะเทือนถึงท่านอินทร์พรหมยมยัง เทวดาพากันหลังเข้ามาย่อนิ้วนั่นส่งนำ เพื่อได้ผลทันซ้ำปัจจุบันโดยด่วนนี้ แต่ของทิพย์ล้วน ข้าวนั้นก็เพราะทาน รับจากชาตินั้นขึ้นสู่เมืองสวรรค์ เมื่อนี้พ่อแม่ท่าน ขอให้เป็นคือกันดังนิทานเขากี่ ในเมื่อนี้พ่อแม่ทอดทานของ ขอให้สมมโนรสดังความหมายมุ่ง ลุงหรือป้าโมทนาทานรวมให้สมความมาดมุ่งเด้อท่านผู้เพิ่นทาน วันนี้ทุกๆ ท่านได้มารวมกองกุศล ผลผลาของทาน ที่ซอยสู้นำอยู่ อย่ามีศัตรูร้ายมาทำลายตัวท่าน เทวดาด้านดาว มาเยี่ยมพอมอง ธรณีในห้องพื้นแผ่นปัตตภี สาธุเด้อ ให้มาเป็นสักขีพ่อแม่ท่านวันนี้ สุขีนั้นให้มีสุขตลอดทั่ว ทั้งครอบครัวและลูกเต้าสบายบ้างคู่สุคน ให้มาบันดลให้อินตาฟ้าลำ พ่อแม่นั้นสิทำนาหว่านกล้า อย่ามีแห้งว่าไงผง คนพ่อแม่ลงทุนซื้อบัตรเบอร์ อย่าได้หลาย ให้ฝันเห็นเลขท้ายเด้อท่านผู้สุคน ให้ฝันเห็นเลขท้ายเด้อท่านผู้เพิ่นทาน ท่านพ่อแม่เพิ่นละคาบล่วงขึ้นสู่วิมานทอง มีสนมเนืองนอง เนืองนองเอ้ย แก่งวีขวาซ้าย ของพ่อแม่ท่านวันนี้ กฐินเททานทอดสิไปเป็นหอเข้าวัดยามเจ้าเต่าเมือ ฝูงชนสำเสื้อน้อยใหญ่ผู้มาทาน สิไปเป็นบริวาร บัดหาเมือเมืองฟ้า สิไปรอของท่าสวรรค์ทองยอง มียองมีดนตรีละงาละนาดของ หันเจ้าอยู่สวรรค์ มังหันเจ้าอยู่สวรรค์ หันไม่ไม่ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย น้อ นา มา เสร็จเรียบร้อย เราสิเอาไปใส่แดดแบบใดเนาะ บัดนี้ต้องมีไม้ห้อยละ มันจั่งสิแห้ง มา บัดนี้เนื้อแล้วแล้ว สิพาไปปลูกผักบัดนี้ ซื้อมา เห็นอยู่ในยูทูบ <laughs> ว่าเอาต้นมาปลูกเลยจั่งซี้ ได้กินทันใจพะนะ สิพาไป ว้าย เบิ่งแดด เบิ่งแดดพี่น้องเอ้ย ช่างก็บ่มาเฮ็ดให้ได้ครัวน่ะ ว่าหยุดพะนะ หยุดเกี่ยวข้าวว่าซั่น เลยนี่ อิฐกองทะเลอยู่ เมื่อคืนนี่พากันย่างเนื้อ <laughs> เก็บฮอดเตา อันนั้นเป็นกองทราย รถหลานชายมาเล่น โอ้ย เอาฮอดสายไฟ มายอง มาเบิ่งสวนผักใหม่มันนี่ มันลมคือมันหยังล่ะบ่า โอ้ยตาย ลม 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 ลมพัดตึงบ่เนี่ย อันนี้เป็นผักกาด ผักกาด ผักกระจ้อน ผักกาดเขียว ปลี ที่ใดบุ นี่ในผัก เขาได้กาซื้อมา เอามาเบิ่งสวนผักพี่น้อง มาเบิ่งสวนผัก สวนผัก ผักชีจีน ผักชี โอ้ย ชีหอมน่ะ ชีจีน สิมาปลูกบัดนี้ สิมาปลูก ปลูกให้มันได้กินเลยพะนะ กล้านี่ยังบ่ทันขึ้นอยู่ ใน เอาต้นมาปลูกเลยล่ะบัด เห็นไหน สิพามาปลูกผัก โอ้ย มันยังอะ ขาวๆ นี่ แปลงใหม่ แปลงใหม่มื้อวานนี่ เฮ็ดทันแล้ว เฮ็ดมื้อวานนี่ปวดแขนเด้อนี่ อยากเฮ็ด อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดเอง มันเหนียวแท้ เดี๋ยวแปลงแล้วแล้วสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ขุดจักบาดก่อน พอดีปลูกเรียบร้อยแล้วจ้า สิพามาเบิ่งผลงาน การแสดง ปลูกผักหอม ผักชี เอ้า <laughs> คือเป็นจั่งซั้นบัดนี้พี่น้อง เป็นตายังให้ข่อยบ่ แม่มันนี่ อ่อนเอเล่ ตาย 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 มาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อบัด มันสิยังบ่ ตั๋วกันบ่น้อบัดนี้ ผักข่อยคือเป็นอ่อนแต่แซะจั่งซั้นบัดนี้ เดี๋ยว อันนี้ก็บ่ทันได้หดอยู่มื้อนี้ ยังไม่ได้รดน้ำเลย ผักกาดงามหลาย เกิดหลายคัก มาเบิ่ง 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 อันนั้นนานผักกาดหิน มันบ่ทันได้เกิด อันนี้เกิดว่างหั่น เกิดแล้วว่างหั่น ซื้อมามื้อแลงวานนี่ปลูกแล้วเกิดแล้ว เดี๋ยวถ้ามาเบิ่ง มาดู ตอนต่อไปนำกันเด้อว่ามันสิงามบ่ มันสิตาย มันสิเปื่อยตาย เฮาก็มาเบิ่ง น้ำบ่ทันได้อาบ หน้าบ่ทันได้ล้าง มาเฮ็ดสวนครัวก่อน มาเบิ่ง ถ้ามาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งตอนต่อไปว่าผักที่ปลูกใหม่เนี่ยมันสิติดบ่ หรือมันสิเหี่ยวตายไปเลย สิเปื่อยตายไปเลยก็บ่จัก จั่งมาเบิ่งนำกันพี่น้องจ้า